คุณคุณรู้ไหมว่าตอนเนี้ยเขาเป็นที่ล่ำลือมากเว้ยในพรรค
ว่าอะไรครับ
เรื่องอะไร
ว่าไอติมไปไหนก็โมว่าน้ำหนักลดแล้ว
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ก็อันนี้ก็ไม่จริง
คือมีแต่คนบอกว่าไอติมแม่งไปไหนแม่งมาบอกว่าเนี่ยผมผมลดไปสิบโล
อยากรู้แล้วสาสายสำนักข่าวนี่ ไม่น่าไว้วางใจ
คือมันมีมันมีหลายคนมาเล่าให้ผมฟังบอกว่าไอติมมาเล่าให้ฟังอีกแล้วว่าเขามาโมว่าน้ำหนักเขาลงลงไปสิบโลเอ้ยยี่สิบโลหรือสิบโล
โอ้สิบสิบพี่
สิบโลใช่ป่ะ
ยี่สิบนี่
เออมีเขาบอกเขามาโมกันตลอดเลยเลยจริงเหรอคุณไปโมทุกที่เลยเหรอ
ดู ดูคนในพรรค
ไม่ไม่คือโอเคคือเวลาเวลาไปแล้วเวลาอาจเจอคนใหม่บางทีเขาจะทักไง
อ่า
อ่าคือคือตอนที่น้ำหนักขึ้นคนก็ทักนะแบบเออช่วงนี้แบบ
เออ
<laughs> คือคือผมไม่ได้ไม่ถือว่าถือว่าเราแฟร์นะคือเรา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 คุยเรื่องนี้ทั้งช่วงช่วงขาขึ้นขาลง
เออ เออ
อ่า
คือคุณไม่ใช่แค่เฉพาะบอกเฉพาะตอนน้ำหนักลดใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่เขาบอกว่าคุณแบบรู้สึกภูมิใจมากไงคุณก็เลยบอกวิธีว่าคุณต้องทำอะไรนะ
ไม่วันนี้เขาจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
อ๋อไม่มันเป็นมารยาทป่ะคุณ
ใช่ไหม
คือถ้ามีคนนึงบอกว่าเอ้ยแบบผมลงไปสิบโล ผมคงไม่แบบ
ไม่ผมไม่ได้เริ่มบทสนทนานี้ก่อนผมไม่ผมไม่เคยเริ่มเอางี้ขอแก้ข่าวนะผมไม่รู้ว่า
ขอแค่ข่าวอีกแล้ว
ข่าว ผมไม่เคยอยู่ดีไปเริ่มบทสนทนาว่าอ้าวสวัสดีครับรู้ไหมผมน้ำหนักลดสิบโล แต่บางทีมันจะเป็นว่าโอเคสมมติผมอยู่กับอ่ะสุริซ่าบ่อย
เออ
บางทีอ่ะเราจะเจอบุคคลกอไก่เขาก็จะไม่เจอผมนานก็เอ้ยทำไมน้ำหนักลดอ่ะเขาก็จะถามเราก็ต้องตอบพี่ลิซ่าก็จะทำหน้าอ่ะรอบถัดไปเจอบุคคลขอขอไข่
เออ เออ
ไม่เจอเรามานานเขาก็ถามเราอีกแต่พี่ลิซ่าก็เดินอยู่อีกใช่ไหมมันก็เลยอ่าพี่ลิซ่าก็เลยต้องได้ยินเรื่องนี้บ่อยแต่มันไม่ใช่ว่าผมเดินไปหาทุกคนแล้วบอกว่าเออทุกคนครับผมลดน้ำหนักไปแล้วสิบกิโลนะครับเออ
เออ อ๋อ คุณลิซ่าครับคุณฟังไว้นะครับ
อันนี้แค่เป็นตัวอย่างนะผมไม่รู้ว่าเป็นคุณลิซ่าหรือเปล่า
คุณลิซ่าคุณฟังไว้นะครับ
วันนี้ก็เป็นคุณใหม่
ก็ คุณใหม่ คุณใหม่ไม่กล้าพูดเรื่องนี้กับใครหรอก เฮ้ยแต่ช่วงนี้พี่ใหม่น้ำหนักลงด้วยนะ